ก็มีเรื่องราวให้น่าปวดหัวอยู่ตลอดนะครับสำหรับคนพม่า คือมีหนุ่มคนพม่าคนหนึ่งอ่ะ ขับรถแต่งซิ่งอ่ะ เข็มขัดกินนิรภัยก็ไม่ มาไม่คาด แล้วก็ขับรถไปไลฟ์สดไปหรือยังไงนี่แหละ คือการกระทำลักษณะนี้มันต้องบอกว่าอันตราย แล้วก็ผิดกฎหมายอย่างเต็มๆเจ้าหน้าที่ตำรวจไปไหนหมดจราจรไปไหนหมด ทำไมไม่กวดขันเรื่องนี้ปล่อยให้คนต่างด้าวเข้ามาขับรถในไทยได้ยังไง รถก็เป็นรถกระบะแต่งซิ่ง มีใบขับขี่นะส่วนใบขับขี่นะผมคิดว่าไม่มีแน่นอนละเพราะว่าเป็นคนต่างด้าว หรือว่าจะมีใบขับขี่อะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วก็ไม่คาดเข็มขัดไลฟ์สดในขณะขับรถนี่โอ้โห คือทีตั้งด่านนี่ตั้งกันบ่อยเหลือเกินนะแต่เรื่องราวแบบนี้กลับเงียบมีการโพสต์ลงโซเชียลทำไมไม่มีการดำเนินการอะไรเลยคือผมก็งงอะ แต่ถ้าเป็นคนไทยนะ ถ้าเป็นคนไทยถ้าทำแบบนี้ก็ไม่แน่นะอาจจะโดน หลายข้อหาอยู่ คือมันขับรถไปด้วยซิ่งรถไปด้วยเนี่ย มันก็พูดอะไรภาษาอะไรของมันอะผมก็ฟังไม่ออกหรอก มันก็พูดคล้ายๆว่าแบบอวดอะไรมาสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างในประเทศไทยมั้งอันนี้ถ้าความเข้าใจผิดถ้าผมเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วย คือมันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอะ ไม่ไม่ไม่สมควรนะ เพราะว่าโอเคประเทศไทยให้สิทธิเสรีกับ คนทุกชนชาติแต่ไม่ควรมาทำแบบนี้ จะทำอะไรมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยอยู่ใต้ รัฐธรรมนูญของไทยนะจะไม่ใช่มาโน่นนี่นั่น ทำตัวแบบนี้ มัน มันไม่อยากจะเชื่อนะว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ ที่จริงถ้าจะเอาผิดได้ไหมผมคิดว่าเอาผิดได้นะเพราะว่ามันมีคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานอยู่แล้วอ่ะ และรถก็ไม่รู้ว่ามันรถมันหรือเปล่าหรือรถมันได้มายังไงก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ต้องอพูดไปตามหลักนะเพราะว่า รถที่แต่งซิ่งเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเอาเอาเข้ามา เข้าประเทศไทยได้นะคือเอาจากประเทศหนึ่งมาประเทศไทยนี่ไม่ได้นะ ดูจากลักษณะของรถแล้วอ่ะ มันก็พูดเสียงดังเปล่าๆไร้สุดไปด้วยคือทุกวันนี้นะไอ้คนพม่าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่เกรงใจอะไรประเทศไทยเลย ไม่เกรงใจอะไรประเทศไทยแล้วก็มีนักการเมืองบางคนมีสสบางคนนี่ก็ บอกให้เราช่วยเหลือแรงงานต่างชาติคนต่างชาติที่ลี้ภัยสงครามเข้ามาอันนี้ผมก็เห็นด้วยแต่การช่วยเหลือมันต้องมีขีดจำกัดนะครับมันต้องมีขีดจำกัดไม่ใช่ว่าเปิดกว้างอยากให้เขา พอเขารับเขาเข้ามาลี้ภัยแล้วอยากทำอะไรก็ได้มันผมดูว่ามัน มันจะไม่ไม่ใช่แบบนั้นแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้นะสังเกตในโซเชียลต่างๆสิครับ มีแต่คน ต่างชาติคนพม่าเนี่ยเข้ามาทำตัวกลางทำตัวโน่นนี่นั่น มันก็รู้สึกว่าเออบางทีเราก็ใจดีเกินไปนะบางทีเราก็ใจดีเกินไป ก็เห็นใจครับคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆอ่ะ บางคนเขาก็มาหลบภัยสงครามอันนี้ก็พอเข้าใจได้อันนี้ก็เข้าใจความรู้สึกคือเขาก็อยู่ในสถานที่ที่ทางการไทยจัดให้บางคนนะ แต่บางคนเข้ามาหางานทำนี่โอ้โห ได้ทีก็โน่นโอ้โหไม่อยากจะพูดเลย อย่างในคลิปนี้เรื่องราวที่ผมเล่าเนี่ยไอ้หนุ่มพม่าคนหนึ่งเนี่ยมันขับรถแต่งซิ่งไลฟ์สดในขณะขับรถ แล้วก็พูดอะไรของมันก็ไม่รู้ อยากจะให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบหน่อยว่าไอ้หมอนี่มันเป็นใครมัน เอ่อมีรถมายังไงแต่งซิ่งได้ยังไงมีมีใบขับขี่หรือไม่ นะครับ ขับรถแบบนี้มันประมาทอยู่แล้วล่ะมันก็มีความผิดมีหลักฐานชัด